สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ BC Bcwinter นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ค่ะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเล่นออนไลน์นะคะเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน1.7.2 เซิร์ฟ vineplus นะคะ อันนี้ก็ที่จริงก็เล่นมานานแล้วค่ะ แล้วเคยทำคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้มาแล้วเนาะเป็นคลิปที่เล่นHide and Seek เอ้ Block Hunt นะคะ โอเค นี่นะคะก็จะมาแนะนำเซิร์ฟ เนื่องจากว่าช่วงนี้ปิดเทอมแล้วรู้สึกคนเล่นเริ่มน้อยนะคะก็ขอลากคนเข้าเซิร์ฟกันสักนิดนึง ตรงนี้นะคะเป็นจุด spawn ซึ่ง spawn ของเซิร์ฟนี้นะคะ ก็จะมีแจกของฟรีมากมายเลยนี่ตรงนี้นะคะ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาแล้วก็แบบจะเดินผ่านไปเลยนะคะ ไม่ค่อยสนใจแล้วแบบทำให้ เหมือนต้องมาถามแอดมินว่ามีแจกของไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างน่ารำคาญนี่แอดมินก็เลยปักป้ายว่าแจกของฟรีทางขวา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 นะคะ ของฟรีที่แจกก็จะเป็นของใช้เริ่มต้นสำหรับการเอาชีวิตรอดนะคะ เป็นพวกอาหาร ไฟ เรือ ของใช้ มีเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้เนาะ <coughs> แล้วก็ NPC ในเมืองที่จริง NPC นะคะ ถ้าคนอื่นเล่นไม่ลง mod อะไรนะคะ จะเห็นเป็นตัว NPC ปกตินะ อันนี้ลง mod เป็น cute mob เอาไว้นะคะ มันเลยดูฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะ ตรงนี้คำสั่ง <coughs> ชื่อ NPC ออกจะ แรงนิดนึงนะคะ คำสั่งทั่วไปอ่านแล้วจะฉลาดนะคะ ซึ่งก็คือเป็นหนังสือสอนคำสั่งในเซิร์ฟต่างๆนะคะ ก็จะมีคำสั่งเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง คำสั่งเกี่ยวกับการล็อกกล่องเพราะกล่องเซิร์ฟนี้จะไม่ใช่การติดป้าย private นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ home zone แล้วก็คำสั่งเกี่ยวกับ protect ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ home zone home zone อ๋อ เล่มนี้คือไม่เคยอ่านเลยนะคะ เพราะไม่มี home zone นะ <laughs> โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็น NPC เหมือนกับตัวนู้นนะคะไว้ <coughs> โอ๊ยทำไมเสียงวันนี้ไม่ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค มันต่อกันนะคะ ถ้าอาจมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กของลูกอมก็นิดหน่อยนะคะ เดิมๆนะ เหมือนกลับไปสู่อดีตนะคะ เราจะอมลูกอมไปแคทไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นวันหยุดอาจจะอย่างเช่นวันหยุดนะคะตะเลิกแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย จะมีการแจกบินฟรี ก็คือกดปุ่มตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีปุ่มนะคะ โอเค จริงๆคือเซิร์ฟนี้บอกตรงแจกเยอะจริงๆนะ เล่นแล้วรู้สึกแบบชีวิตสบายมาก เหมือนไม่ได้เอาตัวรอดอะไรอย่างนั้น <laughs> อันนี้ก็เป็นกฎต่างๆของเซิร์ฟนะคะ ก็คือยังไงก็เดี๋ยวเรามาอ่านกันเอาเองนะคะ แล้วก็จะมี เว็บไซต์ เดี๋ยวตัวเว็บแล้วเฟซแล้วก็กาลีน่าทอล์กตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวURL ของเฟซกับเว็บเนี่ยเดี๋ยวจะมีบอกอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่แบบไว้กดซื้อ boost ซื้อ buff ต่างๆนะคะ ก็จะมีทางบินในกรณีที่แบบมันไม่ใช่วันหยุดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถกดที่ขวา2ทีเพื่อบินได้นะคะ แต่ อันนี้เนื่องจากเป็นยศฮีโร่นะคะทำให้บินได้อยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็น รถฮีโร่มีดียังไงเดี๋ยวเราค่อยบอกกันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้ขอแนะนำตรงนี้ก่อน ก็คือจะมี buff speed 4,000 บาท buff haste เอาไว้แบบขุดใบปะวะ ขุดไว ขอโทษค่ะ ขุดไว 5,000 ดำน้ำ 5,000 แล้วก็ buff หัวใจ 4 ดวง 9,000 แล้วก็ตีแรง 9,000 นะคะ แล้วก็มีทับ hat ทับ hat อันนี้ถ้าเป็นฮีโร่จะใช้ฟรีนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีเป็นคนทั่วไปก็จะเนี่ยค่ะ 2,000 นะคะ NPC ตรงนี้แลกของเริ่มต้นขั้นสูง อันนี้คือจะเป็นส่วนของการ donate นะคะ ซื้อ True Money เพื่อมาแลกเข้าของเครื่องใช้พวกนี้นะ โอเค อันนี้น่าจะเหมือนกันหมดเนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นคำสั่งที่ผู้เล่นสามารถกดได้ก็คือ kill dragon ในเมืองก็คือแบบบางทีแอดมินเขาจะเสกมังกรมาในเมืองนะคะ แล้วแบบบางทีเราเป็นเปียวอาจจะเพิ่งเริ่มต้นอะไรเงี้ย เราไม่สามารถฆ่าได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ชาบูอย่าขู่สิ ก็คือคลิกขวาตรงนี้เพื่อเป็นการเคลียร์มังกรที่อยู่ในนี้ ชาบูหนูจะทำเสียงดังได้ไหม ตรงนี้ทับฟันก็คือแบบกรณีฝนตกนะคะ ปิดฝนได้ free speed วิ่งเร็ว 20 แล้วก็รักษาอาการนะวิ่งเร็ว 20 วิ นี่ โอเคเลยใช้ได้ ตรงนี้เป็นป้ายในกรณีมีกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ เอ๊ะวันนี้ โอ้ยยังไม่อัปเดตนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีกิจกรรมหรือเปล่า แต่เมื่อวานนะคะ ตอน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มมีกิจกรรมยิงธนูนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมที่แบบต้องย้ายที่นะคะ ก็จะมี warp ป้าย warp อยู่ตรงนี้นะ ปกติเซิร์ฟนี้ก็จะมีกิจกรรมอยู่ทุกวันนะคะ ก็คือ แล้วยิ่งวันไหนคนเยอะๆเนี่ยก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะด้วย คือยังไงก็อยากให้มาเล่นกันนะคะ คนเล่นเยอะๆกิจกรรมจะได้สนุกๆเนาะ โอเค เราลงมาทางนี้ โอเค ตรงนี้นะคะจะเป็นทางนู้นนะ เป็นออฟฟิศสำหรับแอดมิน แต่ทางนี้เป็น warp zone นะคะ เราขอไปออฟฟิศแอดมินก่อนละกัน ตรงนี้เป็น donate zone เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้คือบอร์ดรายชื่อแอดมิน แอดมินของเซิร์ฟนี้ก็จะมีอยู่ตามนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 คนนะคะ ก็มีทั้งแอดมิน staff แล้วก็เลขาอะไรอย่างนี้นะ แอดมินที่นี่บอกตรงว่าให้บริการดีมาก วุฒิภาวะดีมาก แล้วก็เรื่องเส้นสายอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะคะ ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่คุณภาพดีอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยทีเดียวนะ อันนี้อะไรเนี่ย เชอรี่ฝึกยิงธนูจ้ามีให้ฝึกยิงด้วยเพิ่งรู้นะนี่ โอเค ตรงนี้นะคะเป็นสำหรับฮีโร่ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะคะ เราขอไปห้องแอดมินก่อน ห้องแอดมินคงไม่ขอบอกอะไรมา ข้างในเป็นส่วนของที่แอดมินเข้ามา AFK กันก็ช่างเขานะคะ แต่ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะสามารถรายงานแจ้งอะไรแอดมินได้แบบกรณีแบบมีเกรียนมาทุบบ้านหรือว่ามีอะไร bug อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเราก็สามารถแจ้งได้โดยการซื้อหนังสือมาเขียนข้อความหาแอดมินนะคะ เขียนอะไรเดีย อันนี้คือการ test เฉยๆนะคะ ก็ <laughs> เราคงไม่เขียนอะไรเยอะแยะ <laughs> โอเค สมมติว่าอันนี้เราเขียนเรื่องร้องทุกข์ไปแล้วนะคะ ก็โยนใส่ท่อไป เดี๋ยวมันก็จะไประบบมันจะไปขึ้น สำหรับหน้าเว็บให้แอดมินอ่านนะคะ แต่เมื่อกี้เราคงจะเป็นการเกลียนเขานิดนึงก็ นะ <laughs> อย่าว่ากันเลย โอเค ต่อไปจะพูดถึง Donate Zone Donate Zone ตรงนี้ ไม่รู้ทำเสร็จหรือยังเนี่ย อ่านหน่อยสิ ไม่ได้บังคับให้ผู้เล่นต้องเติมเงิน ก็จริงๆเซิร์ฟนี้นะคะ ไม่เติมก็อยู่ได้และสามารถเทพได้นะคะ แต่การเติมก็คือจะแบบ ทำให้เราแบบก้าวหน้าไปได้เร็วขึ้นนะ ซึ่งจริงๆก็ไม่จำเป็นนะ อันนี้เพิ่งมาเติมเพราะว่าอยากได้เซตบ้านเยอะๆนะคะ บัตรทูซื้อได้ที่แอดมิน โอเค อันนี้คือตัวอย่างยศฮีโร่นะคะ <coughs> ไม่ใช่ยศฮีโร่อย่างเดียวเป็นยศ 3 ยศของการ donate นะคะ ก็จะมี builder สามารถบินได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ set home เพิ่มได้อีก 5 ที่ นะ อันนี้ก็จะเป็น rate ราคานะคะ ดูกันไป VVIP สามารถ set home โอ้ย เสียงไม่ค่อยดีเลยนี่อมลูกอมแล้วนะ VVIP นะคะ สามารถบินได้ตลอด คือทับไฟได้นะคะ set home ได้ 10 ที่ ทับ hat ฟรี ทับ nick ฟรี ก็คือเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสีอะไรแบบ <coughs> อย่างตรงนี้เนาะ เนี่ยนะ แล้วก็ เวลาคุยเราว่าพิมพ์ข้อความนะคะ ก็สามารถพิมพ์เป็นสีได้นะ ยศฮีโร่ก็จะทำได้เหมือนข้างบนเลย แต่ว่า เอ๊ะ VVIP ก็ทำ back ได้ไม่ใช่เหรอ อันนี้สามารถทับ back ได้นะคะ save บ้านได้ 13 ที่ แล้วมี PP list อันนี้นะคะ ที่น่าสนใจที่จะเห็นเป็นเอฟเฟกต์เนี่ย เห็นปะม่วงๆเนี่ย อันนี้คือเป็นเอฟเฟกต์ของยศฮีโร่นะคะ เอฟเฟกต์ของยศฮีโร่มีอะไรบ้าง มาดูตรงนี้เลย อันนี้นะคะ เป็นป้ายที่แบบว่าเราแค่มาคลิกขวาแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ของยศเอง เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมาได้เลยเนาะ เฉพาะยศฮีโร่นะคะ เนี่ยดูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเนี่ยนะ ดูไงดี นี่ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ นี่ เอฟเฟกต์แต่ละอย่างนะคะ อันนี้คือลองทำให้ดูเฉยๆนะ ลองเล่นดูนะคะ บางอันก็อาจจะเยอะไปนะคะ แบบทำให้แบบ <laughs> อาจจะมองทางไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะ เนี่ย เยอะจริงๆ อันนี้ rainbow อันนี้ portal คืออันที่ใช้เมื่อกี้นะคะ นี่โน้ตดนตรี เดี๋ยวนะ อู้แอดมินแจกบินฟรี แจกของ คือเซิร์ฟนี้จะแจกของบ่อยมากนะคะ ก็ คือถ้าใคร on อยู่นานๆเนี่ย รู้สึกว่าจะคุ้มค่ามากเลย ได้ของเยอะนะคะ แล้วก็จะมี ระบบเงินที่แบบว่าพอ on ครบ1ชั่วโมง น่าจะ1ชั่วโมงนะ ก็จะได้ตังค์เพิ่มมาไม่แน่ใจว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตังค์ที่เรามีอยู่นะคะ ยังลองไม่หมด นี่อะ นี่มีหัวใจฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งด้วย นี่ redstone อันนี้ควัน อันนี้เหมือนหยดน้ำ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่าง อันนี้โอ้โหลาวานะคะ นี่ยิงทำไมเนี่ย อันนี้เป็น อ๋อ เป็นการเคลียร์เอฟเฟกต์ออกนะคะ อันนี้ขอกลับมาใช้อันเดิมนะ โอเค เก็บของเข้าไปก่อน Donate zone เรายังดูกันไม่ครบเนาะ มาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นการ donate เพื่อเอา protect นะคะ แต่จริงๆคือไม่ donate ก็ได้นะคะ เก็บตังค์ในเกมซื้อเอานะคะ แต่คือมันก็ค่อนข้างจะแพงหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งตัวได้แล้วเนี่ย ซื้อ protect zone ซื้อไม่ยากนะคะ นี่เนาะก็เป็น rate ราคาอะไรพวกนี้นะ นี่คือเติมเพื่อแลกตังค์ในเกมนะคะ ก็ยังไงก็ใครอยากดูอยากรู้ข้อมูลอะไรก็ลองเข้ามาดูกันเองแล้วกันนะคะ โอ้ยติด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  โอเค ข้างบนนี้มีซื้อ EXP ซื้อเลเวลนะคะ อู้ อันนี้ก็ซื้อ spawner สามารถซื้อได้เกือบทุก spawn เลย แล้วก็จะมี rate ราคาต่างกันไปนะคะ อันนี้เป็น Nether Star Nether Star เกมนี้เนี่ย คือเราสามารถหาได้จากWither ใช่ไหมกับการล่าบอส Wither แต่อันนี้ก็คือสามารถเติมเพื่อซื้อ Nether Star ได้นะคะ ซึ่ง Nether Star เนี่ยมันจะเอาไปแลกของเทพ ซึ่งเดี๋ยวจะพาลงไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เติมเงินแลกของอื่นๆ ก็มีเพชรทองแร่อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ อันนี้คือแลกชุดเทพเหรอ หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เราไม่เคยเติมซื้อของพวกนี้นะ โอเค เราจะพาไปดูตรงจุดแรกของเทพนะคะ ว่าของจะว่าเทพไหมมันก็เทพแหละ สำหรับ <coughs> คนที่มี Nether Star เยอะๆนะคะ ตรงนี้นะคะ คือจุดแรกของทั่วไป Nether Star กับบล็อกเพชรได้เป็นอันนี้ End Portal นี่ก็เอาไว้ใช้แลกของเทพเหมือนกันนะคะ เป็นพวกแลกของต่างอันนี้นี่จะเป็นการแลกอาวุธ ก็คือ Nether Star 7 อันกับอันนี้นะคะ drop จากแมงมุมไฟ ซึ่งสามารถตีได้ใน dungeon นะคะ แลก ดาบ looting ดาบป้องกัน ดาบตีแรงอะไรพวกนี้ธนูนะคะ พวกนี้ก็เป็นพวกชุดเกราะเนาะ พวกนี้ค่า stat จะค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะกว่าที่เราใช้ปกติเนาะ เยอะกว่าที่แบบเราสามารถตีบวกได้เองอะไรอย่างนี้ โอเค ตรงนี้เป็น อ๋อ ตรงนี้นะคะ เป็นคลิปที่ผู้เล่นนะคะ แนะนำเซิร์ฟ ทำโปรโมทเซิร์ฟขึ้นมาก็คือ ของเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพวกนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่บอกแอดมินนะคะ แบบ <laughs> เราไม่ได้อยากได้ยศ YouTube อะไรประมาณนี้นะ ก็ แค่อยากถ่ายเฉยๆ เพราะว่าเซิร์ฟนี้บอกตรงว่าแนะนำจริงๆว่าเป็นเซิร์ฟที่ดีมากนะคะ ชอบเป็นการส่วนตัวเลยแหละ อันนี้ก็จะเป็นการประกวดบ้านนะคะ ซึ่งเห็นแอดมินบอกว่าจะมีทุกเดือน แต่พอเดือนนี้มันเปิดเทอมแล้วเนี่ยก็ดูเงียบๆไปนะคะ ก็จะมีการ ออกแบบบ้านให้ผู้เล่นสร้างบ้านภายใน1เดือนนะคะ จะกี่คนก็ได้มาช่วยกันสร้างอะไรอย่างนี้นะ พอเอามาประกวดกันปุ๊บ ใครได้ที่หนึ่งนี่ก็ได้เลยโพเพชรเงิน 100,000 แล้วก็ได้ยศ winner นะคะ อะไรพวกนี้นะ มียศ VVIP ยศ Builder ยศ winner เท่ากับยศฮีโร่ก็คือมาเหมือนกับเราได้ใช้ยศฮีโร่เนี่ย ฟรีๆ ประมาณนั้นนะ แต่ยศ winner จะมีคนเดียวในเซิร์ฟนะคะ เก๋ปะล่า อะไรเงี้ย โอเค ทางนี้เป็น warp zone warp zone ก็จะมีตรงจุดนี้นะคะ เป็น warp zone สร้างบ้านออกไปทางเหนือใต้ออกตกอะไรประมาณนี้นะคะ warp PVP เป็นสนามต่อสู้ อันนี้ยังไม่เคยเข้าไปนะคะ แล้วคงไม่เข้าด้วยเพราะเรารักสงบนะ <laughs> อันนี้เป็น block hunt เข้า block hunt ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีตั้งแต่กลับมาตั้งแต่เซิร์ฟรีเนี่ยมันเหมือนพอเข้า block hunt ปุ๊บเนี่ยมันเซิร์ฟมันจะดับนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ลองใหม่นะ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือยังนะคะ warp ไป Nether warp ไป The End คือมีให้ครบทุกอย่างแล้วไม่ต้องไปหาเองอะไรงี้นะ ตรงนี้ก็คือ warp ไปร้านต่างๆในเมือง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาบินไปดูนะคะ ก็คงไม่ต้องกด warp ไปเนาะ warp free running ก็จะมีไปตรงนี้เป็นโซนของกิจกรรม พวกสนามแข่งอะไรพวกนี้นะ dungeon นี้คือลานเก็บเวลที่มีแมงมุมไฟนะคะ อันนี้มินิเกมเอาตัวรอดจากมอนได้ของรางวัล มากมาย sea boxing warp แข่งเรือ warp เอเทมเป็นเมืองในหุบเขาเป็นเมืองสวยๆแหละค่ะ แต่ <coughs> เข้าไปไม่มีอะไรนะรู้สึก <laughs> โอเค จากโซนนี้เราหมดแล้วเนาะ โอ้ อะไรนะ อ๋อ beacon ปกติไม่ค่อยได้ใช้ texture pack อะไรนะคะ <coughs> แต่ใช้แล้วก็มันก็สวยดีนะ แต่แบบไม่ค่อยชิน อันนี้คือลานแข่งที่มีกิจกรรมแข่งยิงธนูนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันปิดกิจกรรมไปแล้ว ลานน่ารักดีเนาะ ที่เห็นเป็นแถวๆตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นจุดที่ผู้เล่นจะมาตั้งกล่องขายของ รับซื้อของอะไรประมาณนี้นะ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะตรงนี้ ทีนี้เราจะพาไปดูร้าน ร้านก็คงไม่ขอบอกรายละเอียดอะไรมากนะคะ ก็แค่จะบอกตรงนี้นะคะ เป็น farm shop ก็คือรับซื้อพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆนะคะ โอ้ยหัวติด ตรงนี้นี่เห็นชัดเลยร้านแรกนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นขาย Protect Zone นี่ บล็อก Protect นะคะ ก็จะมีนี่ราคาตั้งแต่ 25,000 ไปจนถึง 200,000 นะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะ 200,000 เกมนี้หาไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดตั้งใจนะ อันนี้ก็จะมีเป็นคำสั่งให้เราสามารถ Copy ไปใช้ได้เป็นการปิด spawn ผีอะไรประมาณนั้น <coughs> โอ้ยทำไมเสียงแง่เงี้ยแป๊บนึงนะ <coughs> โอเค Protect เทอมนี้ก็จะเป็น 20คูณ20 50คูณ50 แล้วก็80คูณ80 นะคะ 80คูณ80 เนี่ยเราทำฟาร์มใหญ่ๆ ปั๊มตังค์ได้สบายเลย อันนี้ก็เป็นรับซื้อของทั่วไปนะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ตรงนี้ร้าน อะไรอะ อ๋อ ตรงนี้เป็นร้าน pet shop pet shop ก็คือจะขายไข่สัตว์ต่างๆนะคะ ราคาก็ แล้วแต่ความยากง่ายของการหานะคะ เอ๊ะ วัวเห็ด bug เลี้ยงแล้วหายไปเองเลยต้องเอาออก โอ้ยนี่สรุปคือเราไม่สามารถเลี้ยงวัวเห็ดได้นะคะ แต่น่ารักปะล่ะใช้คิวมอมนะคะ ฟุ้งฟิ้งมากเลย คือแบบโฟร์โมสดึงดังมากนะคะ <laughs> ก็คือร้านขายไข่สัตว์ทั่วไปร้านนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ กระจึบ อ๋อใช่ เซิร์ฟนี้นะคะ มีระบบ My Pet เป็นระบบสัตว์เลี้ยง ซึ่งวิธี <coughs> ที่เราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็คือ นี่นะคะ เราใช้เชือกซึ่งจริงๆเราสามารถ craft ได้เองนะคะ เอามาใช้ตีที่สัตว์จนสัตว์ตายนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะ ขอเรียกสัตว์ให้ดูนะคะอากรรมพิมพ์ผิดอีก นี่ โอ้ทำไม <laughs> เลือดเหลือแค่นี้นะลูก นี่ค่ะเป็นสัตว์เลี้ยงเรา ซึ่งสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมีระบบ beacon ระบบ beacon แล้วก็สามารถโจมตีต่อสู้เก็บของอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันทีหลังเนาะ เฮ้ยทำไมเซิร์ฟนี้ระบบมันเยอะจังวะพูดไม่หมดนะเนี่ย เยอะไป <laughs> อันนี้เป็นร้านรับซื้อพวก ปลาต่างๆนะคะ ก็ให้ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะ แต่คงไม่ขอพูดอะไรมากนะ นี่เป็นพวกอุปกรณ์ redstone ก็ทั่วๆไปนะขายพวกอุปกรณ์ที่แบบไม่ใช่ทำวงจรนะคะ ตรงนี้เป็นบล็อก เอ๊ะใช่ block shop ปะวะ เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนไป หน้าตามันไม่เหมือนเดิม เฮ้ย เขาทำใหม่เหรอ เฮ้ย จะเฮ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายของพวกเนี่ย บล็อกทั่วๆไปนะคะ พวกขนแกะ ดิน หิน หญ้า บลาบลาบลานะคะ โอเค เขาทำใหม่นะคะ นี่ไม่ได้เล่นแค่2วัน นี่คือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เดี๋ยว บั๊กนิดนึง โอ้ย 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 บั๊ก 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 บั๊กหัวติดลงน้ำแล้วหายนะคะ ก็ดี ก็ดี อ่ะ ตรงนี้เป็นร้านอะไรวะเนี่ย ร้านขายพวกต้นไม้กับสีเนาะ ก็คือจะมีขนแกะขายคล้ายๆกันในโน้นแต่ก็จะรับซื้อพวก เอ้ย ก็จะมีทั้งซื้อทั้งขายนะ พวกต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างงี้นะ มันทั่วๆไป แล้วตรงนี้เป็นร้านอะไรเนี่ย ฟู้ดช็อป ก็คือรับซื้อพวกอาหารนะคะ ก็จะมีซ้ำๆกับ farm shop บ้างนิดๆหน่อยๆนะ ตอนนี้รู้สึกจะยังไม่มีร้านยานะ หรือว่าเราไม่อยู่2วันที่เขาแอบทำร้านยาแล้วคงไม่นะ ตรงนี้เป็นร้านซื้อพวกอาวุธเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้นะคะ แล้วก็สามารถซ่อมได้ด้วยโดยการ ถือขึ้นมา อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน โอเค ถือขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกขวา คลิกขวาที่ป้ายนะคะ เป็นการซ่อมเสีย 4,000 เด้เด้ เปลืองวะ <laughs> มันใช่ไว้นิดเดียวมาซ่อมทำไมเนี่ย โอเค ชั้นบนจะเป็นซื้อขายค่ะ ชั้นล่างเป็นการซ่อมนะ ก็โอเคนะ มีระบบซ่อมอะไรงี้กรณีที่แบบอาวุธเราบวกมาดีอะไรเงี้ยเนาะ เราเสียดาย ไม่อยากให้มันพังก็ซ่อมซะ ตรงนี้เป็น junk shop แล้วซื้อพวกของ drop มอนต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหัว skeleton อะไรพวกนี้ โอเค ซึ่งหัวพวกนี้เดี๋ยวนะ <coughs> เอาจริงๆนะคะ หัวซอมบี้กับหัว creeper เนี่ยจะไม่มี drop นะคะ ก็คือจะมาจากกิจกรรมเท่านั้น หรือไม่ก็ซื้อจากตรงนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้คือหัว Wither หัว Wither ถ้าเกิดเป็นเราขายให้ผู้เล่นเนี่ยเขาจะรับกันหัวประมาณ 50,000 อะไรอย่างงี้นะ ส่วนหัว skele เราจะได้จากการตี gift box นะคะ คือ อันนี้นะ ที่เขาแจกวางลงบนพื้นแล้วตบนะคะ บางทีมันจะสุ่มได้หัว skeleton ก็เอามาขายได้นะคะ โอเค ตรงนี้น่าจะหมดแล้วเนาะใช่ไหม หมดตรงโซน block shop เอ้ยหมดตรง <laughs> โซนนี้แล้ว เฮ้ย นั่น <laughs> นี่นะคะ นี่คือร้านขายของ block shop อัน block shop ของเซิร์ฟนี้อันเก่านะคะ อันที่เคยอยู่ข้างล่างตรงนั้นนั่นแหละ นี่ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยเหรอ นี่คือเสียดายขนาดนั้นเลยใช่ไหม แต่นางก็ยังขายอยู่นะคะ แค่บล็อกมันหายไปเท่านั้นเอง โอเค <laughs> ก็ว่าดีทำไมมันแปลกๆวะ โอเค โอเค เหลืออะไรอีกเอ่ยที่เราต้องพูดถึง จะพูดถึง My Pet ดีกว่าเนาะ <coughs> ระบบ My Pet เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะ โอเค นี่คือ เสียงจะดีขึ้นไหมเนี่ย คงไม่นะคะ นี้เราจะมาพูดถึง My Pet กัน อันนี้นะคะ ที่จับมาเป็นล่อนะคะ ก็คือเป็นลูกของลูกระหว่างลากับม้านะคะ ออกมาเป็นล่อเนาะ ก็ระบบ My Pet เนี่ยมี Pet Skill Tree ที่แบบเราจับสัตว์เลี้ยงมาปุ๊บ เราสามารถเลือก skill ให้สัตว์เลี้ยงได้ว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะจะสามารถทำอะไรได้นะคะ โดยการพิมพ์ P C S T อันนี้ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เสกของไม่ได้นะ เพชรก็จะมีสัตว์เลี้ยงเราจะมี 4 ชนิด มี 4 สายด้วยกันนะคะ สาย combat ก็จะเป็นสายที่แบบโจมตีแรง มี HP Regen แล้วก็สามารถสะท้อน damage ได้ แล้วก็มีโจมตีแบบ ไงตีแล้วเด้งอะไรประมาณนี้นะคะ Utility นี่น่าจะเป็นสายแบบเน้นเก็บของเน้นถึกอะไรประมาณนี้นะ ก็คือ เน้นแบบว่าในตัวนี้สามารถเก็บของได้แบบเหมือนมีกล่องเก็บของ2กล่องใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ มีเลือดเยอะขึ้น ถึกขึ้นประมาณนี้นะคะ สาย ride เป็นสายที่สามารถขี่ได้วิ่งเร็วมากนะคะ โจมตีระยะไกล แต่จะโจมตีค่อนข้างเบานะคะ แล้วก็เก็บของได้นิดหน่อยนะ วิ่งเร็ว สะท้อน damage แล้วก็มี beacon speed นะคะ <coughs> อันนี้สายฟาร์ม สายฟาร์มจะเป็นสายที่ เอ๊ะเดี๋ยว PVP อ๋อเราลืม PVP ได้ไง PVP ก่อน สาย PVP นี่คะจะเป็นสายที่ วิ่งเร็วมากหมายถึงว่า สัตว์เลี้ยงของเราจะวิ่งเร็วเวลาโจมตีนะคะ แล้วก็โจมตีค่อนข้าง แรงไหมน่าจะถือว่ากลางๆนะ โจมตีกลางๆ โจมตีระยะใกล้นะคะ แล้วก็มี beacon ด้วย แบบน่าจะเป็น buff พวก buff ตีแรงอะไรประมาณนี้นะคะ สายฟาร์ม สายฟาร์มจะเป็นสายที่โจมตีระยะไกล แล้วสามารถเราปล่อยมันไว้นะคะ ให้มันโจมตีเองได้ก็คือจะสามารถเก็บเวลเก็บของให้เราได้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสาย สายอะไรนะหรือสายอะไรนะ สายขี่วิธีขี่นะคะ เอาเชือกคลิกขวาที่สัตว์เลี้ยง นี่ แล้วก็วิ่งมา อะไรประมาณนี้นะ เวลาลงก็กด shift โอเค หาย หาย โอเค บางทีเชือกมันก็บังๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เวลาดูข้อมูลสัตว์เลี้ยงนี่ เราใช้เชือกนะ ถือในมือแล้วตบไปทีนึงก็จะมีข้อมูลขึ้นว่ามี HP เท่าไหร่ damage เท่าไหร่ range damage อันนี้คือจะ damage นี่คือโจมตีระยะใกล้นะคะ แล้วก็ range damage โจมตีระยะไกลตีทีละ2นะคะ ตอนนี้มีค่าความหิวด้วย คือถ้าสัตว์เลี้ยงเราหิวมากเนี่ย มันจะให้พลังจาก beacon ไม่ได้นะคะ skill ที่นี่คือขับขี่นะ เลเวลปัจจุบันเลเวล10 EXP 10 เต็ม 38 นะคะ คือเลเวลเนี่ยสามารถขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ แต่คือยิ่งเลเวลสูงเนี่ย พอสัตว์เลี้ยงเราตายปุ๊บ มันก็จะยิ่ง ฟื้นคืนชีพช้าช้าลงนะคะ เดี๋ยวกดออกไงวะ นี่ แล้วก็วิธีเลือก beacon ของสัตว์เลี้ยงก็ทับ P อ้าว PB ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวนะ PB นี่คือเป็นการเลือก โหมดของสัตว์เลี้ยงนะคะ ถ้าเกิดเป็นสาย light เนี่ย สายขับขี่ก็จะมีแค่2โหมดก็คือ Friendly กับ Normal ใช่ปะวะ หรือมีโหมดอื่นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟาร์มเนี่ยก็จะมีแบบโหมดฟาร์มด้วย ถ้าเป็นสาย PVP ก็จะมีโหมด PVP อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะเข้าไปที่ Beacon P นี่ P Beacon นะคะ เข้ามาตรงนี้สายขี่จะมีให้เลือก2อย่างคือ buff ดำน้ำกับ buff Regeneration วิธีเลือก buff ก็คือหยิบมา เดี๋ยวนะ ใส่ไหนวะ งั้นเดี๋ยวงงนิดนึง โอเค ต้องหยิบแค่คลิกนะคะ คลิกปุ๊บ แล้วก็เอา เดี๋ยวแป๊บนึง ว้าย อันนี้คือเราเลือกได้ว่าเราจะให้ buff เฉพาะตัวเราเอง หรือ buff ผู้อื่นด้วย ถ้าสมมติเนี่ย buff ตัวเองคลิก1ที แล้วก็ buff ตั้งเป็น on เอาใส่สีเขียว ตึ้ง โอเค ตอนนี้เราก็จะไม่ได้ buff water breathing แล้วนะคะ buff มันก็น่าจะขึ้นเรื่อยๆ อ้าวทำไมหยุดละหนู สงสัยเมื่อกี้น่าจะมีอะไรผิดพลาด โอเค ติดยังวะ ยัง มึนๆนิดนึงนะคะ เพราะไม่ค่อยได้เปลี่ยน buff นะ Click to turn on โอเค นี่ได้ buff water breathing อะนะ ถ้าหมดแล้วมันน่าจะ buff ให้เรื่อยๆนะ ใช่ไหม หรือเปล่า อ้าว ทำไมอย่างนี้ล่ะเธอ ทำไมเธอทำกับเราอย่างนี้ล่ะ เราขายหน้านะรู้ไหม ไหนเอ่ย งงวะ ณ จุดนี้บอกตรงงงมาก Cancel done buff on นี่เราเลือก buff on แล้วนะเธอ โอ้ย ปวดหัว Water breathing โอเค อันนี้ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะ จาก 6 วิเป็น 7 วิ 6 วิเป็น 7 วิ เรื่อยๆเนาะ โอเค นี่เราขอเปลี่ยนกลับนะคะ เปลี่ยนกลับมาเป็นอันนี้ Regen อันนี้ แล้วก็นี้ เตดึง Regen จะเด้งขึ้นหรือไม่ ที่จริงคือเหมือนกับว่าเราไม่ต้องกดเปิดปิดทุกครั้งที่เปลี่ยนก็ได้นะคะ โอเค นี่ regen แล้ว โอเค ได้ buff regen แล้วเวลาซ่อนสัตว์เลี้ยงนะคะ แบบไม่ให้มันมารบกวนนะ PSA โอเค นางหายไปนะคะ ระบบอื่นของเซิร์ฟนี้มีระบบแต่งงาน ระบบแต่งงานทับ MARRY อันนี้ก็จะมีคำสั่งของการแต่งงานขึ้นมานะคะ ระบบแต่งงานเนี่ยมันจะมีข้อดีคือ เวลาเราขอแต่งงานปุ๊บ เราเสียตังค์ในการแต่งงานนะคะ 50,000 แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถ warp teleport ไปหา คู่รักของเราได้ แล้วก็สามารถ set home ขึ้นมาใหม่หนึ่งหลังได้ แล้วสามารถ warp ไปได้โดยที่ไม่ต้องรอ 3 วินาทีนะคะ แล้วก็ มันจะมีเอฟเฟกต์ที่ว่าให้เราคลิกขวาที่คู่รักของเรานะคะ แล้วมันจะกลายเป็นเหมือนการจูบ ก็คือจะมีเอฟเฟกต์หัวใจขึ้นมาหลายๆหลายๆดวงนะคะ นอกเหนือจากนั้นไม่แน่ใจว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่คิดว่า part นี้คลิปนี้คงจะขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะรู้สึกจะค่อนข้างยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะ อัพช้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันเพิ่มแล้วกัน แล้วเดี๋ยวก็คลิปต่อไปที่อาจจะทำเกี่ยวกับเซิร์ฟนี้นะ ก็คืออาจจะไปแนะนำบ้านของ clan ของ BC เองนะคะ โอเค เพราะว่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย